ถอดเกาะมันออกก่อน นี่ สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้องครับ เอาปูขนมปังนะครับมาฝากพี่น้องอีกจักรอบเนาะพี่น้องครับรอบนี้ที่ไส้ใหญ่ก็เก่าเนี่ยนะครับ เอามาแกมกับผักสลัดเนี่ยนะครับขันบ่เผ็ดก็เอาลูกโดดใส่เข้าไปน้ำละกะ กระเทียมโทนพี่น้อง นะครับกระเทียมโทนสะเดาดินอยู่ข้างล่างครับบักเขือเนี่ยนะครับมากับแจ่วซีฟู้ดพี่น้อง นี่ แจ่วซีฟู้ด สูตรแกนแคนเผ็ดเผ็ดคือเก่ามาพี่น้อง <laughs> แซ่บๆกับจ่ากวางครับพี่น้องทุบแล้วครับทุบแล้วทุบแล้วเบิ้ง งะฝาออกน้ำกัน นี่ข้างบนอุ้ยอุ้ย ค่อยๆค่อยๆโอ้ยตัวนี้งามเลยพี่น้อง เอาโอ้ยเบิ้งพุดกระดองคน นี่ข้างในนี่พี่น้อง ไข่ล้วนเหลืองๆมาพี่น้องมา ลุยเลยเด้อพี่น้องครับ อือหือ ถอดเกาะมันออกก่อน นี่ เอาแถบนี้ครับ ไข่มันแน่นเลย ขมพอดีพอดีครับ สะเดาดิน บ่ต้มครับ <laughs> อืม เบิ่งเด้อบาดพี่น้อง เอา เบิ่งกล้ามมันก่อนบาด ทุบไปแล้ว เดี๋ยว แกะกล้ามมันก่อน เอานี่ กล้าม เนื้อแน่นดีว่ะ <laughs> มองมันกินยาก ฝั่งนี้ เนื้อกล้ามมันนั่น อื้อหือ ตั้งใจเป็นพิเศษนะเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน <laughs> มันแซ่บแต่ว่ามันสิ กระบวนการ กินมันสิยากนะเพราะว่ามันมีทั้งกระดองมีทั้งกล้าม ไป เบิ้งบั่ม เหลือมองแดง สีน้ำได้อีก เอาลองเอาส่วนกวนมา หืม อย่าง อย่าง ใส่กล่อง <laughs> เอาออกน่าจะเป็นใส่กล่อง <laughs> หมอกกล่องกันพี่น้อง เอา เอาออกก่อนหมอกกล่องกินได้บ่พี่น้อง คือที่คือปูม้าวะปูม้าเพิ่นเอาหมอกกล่องออกเลยพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าใส่กล่อง เอาเบิ่งข้างในดูบาดเนี่ย ใส่ เอาเอาจัก เอา บ่มีหยัง โอ้พี่น้องเดี๋ยว นี่ <laughs> กาดปุดเลย เบิ้ง นี่ ก็มีเนื้ออยู่นี่ เอา เอา ครับ อืม อื้อหือ แซ่บพี่น้องซื้อเนี่ย เอา ทุบที่หลัง อืม สายลุย พิธีพิถันก็สิได้กินดีกว่านี้อยู่พี่น้อง <laughs> จากกวง บ่ค่อยพิถีพิถันมันได้เอา อือหือ จักเทียเนาะ เอาแกะออก เอาพี่น้องครับ แซ่บนะครับปูขนมปังนะครับส่วนที่ท่วงโตมันนี่รสชาติมันคล้ายๆกับเนื้อปูม้านี่แหละพี่น้องครับ เนาะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าส่วนที่มันบ่คล้ายกันกับปูม้าก็คือส่วนไข่ข้างบนมันกระดองมันนี่ครับพี่น้อง มันมันนะครับมันมันมันแซ่บนะครับ เนาะก็เอามาฝากพี่ต้อนน้องทุกๆท่านนะครับปูขนมปังนะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ กับผักเนี่ยนะครับบ่หลายอย่างปานใดผักก็ได้กับมันถ้าเราดินนี่จ่ากวางทรงสิมักบ่ลวกนะครับพี่น้องมันกลมกล่อมพอดีนะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับจ่ากวางพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ